คนนะครับทศวรรษแล้วก็
สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับพวกผมนะครับ Shokung Ly นะครับ วันนี้เรามีเกม Terraria แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ที่คุณนันจาเขาจะไปฆ่าโอแมนนะครับ แล้วผมไม่ให้ฆ่าก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะ
ดูอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทีมชาติ
เพราะผมเนี่ยรักท่านผู้ชมนะครับ
ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจะกลับมาเปิดกันในวัน
นะเรามาดูเลยครับที่ผมที่เราได้แลกกับบรรดานะครับ
แบงคอก มาโน่โพกิ้งดูอยู่นี่
อันนี้ครับกับอันนี้ครับ
ใจหายเลยนะครับ
แล้วก็นะครับ
นี่ครับ
เราก็ผมก็ได้ทำการคราฟอันนี้เสร็จแล้ว
แทนที่
นะ วันนี้เราก็
ที่มานั่งสำรองของไทยไทยต้องเปลี่ยน
เข้าแมนแต่ไม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยดิตัดไม้ก่อน
จริงๆตอนแรกเลยที่คุณครับ
นะครับ
สิงคโปร์ครับ
วันนี้โปรแกรมหลักของเราเลยก็คือฆ่าโอแมนครับ อ๋อฆ่าโอแมนนะครับ
ตำแหน่งด้วยตำแหน่งใช่ครับคือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนี่เยอะเหลือเกินครับ
เฮ้ย ฆ่าโอแมนกันไป
สารัชเป็นเจ้าของตำแหน่งด้วยมีอดุลอีกนะฮะในชุดนี้ก็เรียกยุทธจักร
เราก็ไปฆ่าโอแมนเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังตอนเช้าอยู่ดิ ปัญหา นี่คือปัญหาอันใหญ่หลวงของชน
เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเปลี่ยนยังไงยี่สิบนาทีนะครับไทยต้องเปลี่ยนตัวคนแรกแล้ว
นี่คือปัญหาอันใหญ่หลวง
แล้วก็ตอนนี้ยังเล่นอยู่สิบคน
เฮ้ย
ดูการเปลี่ยนตัวของซิโก้แล้วครับ
ผม ไม้ตกไม้ตกไม้ตก
ข้าง
นะครับ
มาแล้วนะครับ
เติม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 
เบอร์ก็ ว่า
เติม
ใบรายชื่อเป็นไทยฮะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะหลุดเข้ามาของทีมชาติไทยในกรอบเขตโทษ
เติม นะครับไปแล้วครับทีมชาติไทยยิงด้วยซ้ายนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ
ยี่สิบเอ็ดนาทีครับและก็เป็น
ทางวิทยุครับ
ธีรศิลป์แดงดาครับโอ้จังหวะนี้สุดยอดครับประตูที่รอคอยของเจ้ามุ้ยครับ หนึ่งศูนย์ครับไทยขึ้นนำไทเปไปแล้ว
หนึ่งศูนย์นะครับใครที่นำเทเปมาแล้วนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เหลือเชียร์เลยครับเดียวเดียวพักอก
ไปเถอะ
บอลพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็เจ้าตัว
เราเป็นเด็กเราไม่ดูบอลบางคนดูอย่าถือสาผม
ปีกหนีแนวรับของ ไต้หวันครับแล้วแล้วเดี๋ยวใครจะได้ย้อนมาดูลูกยิงครับ
อุ้ย เอ้าแกฆ่าสัตว์น้อยๆไอ้สลาม
ยิงด้วยซ้ายในจังหวะบอลที่ที่กระเด้งอยู่ด้วยนะครับไม่ง่ายครับแต่เจ้ามุ้ย
สลามฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยนะครับท่านผู้ชม
ความกดดันให้ตัวเองเลยด้วยนะครับ
สลามมันฆ่าต่อหน้าต่อตา
บอลยาวของ
ฆ่าต่อหน้าต่อตา
เก้านั้นครับงัดบอลขึ้นมาบอลเด้งตลอดนะครับแต่ด้วยอกพาบอลไปข้างหน้าแล้ว
โอ้น้ำลายเต็มจอเลย จอผมจอผม
ซัดด้วยซ้ายทันทีครับ
อือหือสลามสลามสลาม
โอ้
อือหือ
สุดยอดครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ทำไมสลามมันเร็วจังเลยเนี่ยอือหือ
มุ้ยมาแล้วครับ
ชุบ
พักอกทีนึงแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหยิงยิงแรงครับมากยิงแรงครับถึงแม้ว่าจะไม่ห่างประตูมากแต่ปัดไม่อยู่
ดูครับ นะครับ
โอ้ปัดเข้ามือขาแล้วครับ
นะครับ เราก็ไปกันต่อเลยครับ
หนึ่งศูนย์ครับธีรศิลป์แดงดานะครับนาทียี่สิบเอ็ด
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคนซื้อของแป๊บเดียวครับ
และตัวสำรองก็คือชวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นะครับหมายเลขสิบเจ็ดครับ
นะครับ เราก็ โอ้ย ตกบ่อน้ำ
ลงมา
น้ำไม่เป็นไรครับ ผมไปหาเล่นนอกรอบมาก็เจออันนี้
แรกของตัวเองนะครับ
อ๋อ
คิวจาก
นะครับ
อาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับ
หล่อไหมล่ะ
น่าจะลงมาแล้วนะครับ
หล่อเหมือนณเดชน์เลยใช่ไหมท่านผู้ชม
ดูจากตัวผู้เล่นนี้น่าจะครบแล้วนะครับสิบเอ็ดคนของไทย
เนาะ ผมก็ว่างั้นอะ
มาครับยี่สิบนาทีแรกผ่านนี่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตัวผู้เล่นแต่ว่าไทยได้ประตูออกนำแล้วนะครับ
หล่อเหมือนเดชเลยด้วยซ้ำ ชิง อ้อยตกอีกแล้ว
ตอนนี้ต้องดูว่าไต้หวันจะบุกยังไงครับบอลทางขวา
แต่วันนี้ไม่ตกมาครับ ไปครับไปต่อไปต่อ
เปิดมาไม่ดีครับติด
อือหือ
ธีทร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อมามาเรามาขึ้น
ฟ้าหมายยังยังบังอยู่นะครับ
เรามาขึ้นไปกันกันดีกว่านะครับ
บังอยู่วีรพงศ์
น่ะผมมีร้อยยี่สิบสี่อัน
ต้องกลับมาแล้วครับอนุวัฒน์น้อยเที่ยงธรรมครับ
มาทำเทนขวาน part หน้าผมจะสร้างบ้านนะครับ
เปลี่ยนธีรศิลป์แต่ธีรศิลป์ยังอยู่ในสนามแน่นอนนะครับ
นี่ก็เดี๋ยวค่อยสร้างนะครับ
คนที่โดนเปลี่ยนไปคือเดชวิทย์นะครับ
ท่านผู้ชมจ๋า อย่าโกรธหนูนะจ๊ะ
ไต้หวันทางขวาเปิดไปอ้าวไปติดกันเองครับ
ท่านผู้ชมจ๋า
อดุลดักได้แต่ว่าจับไม่อยู่ครับ
อย่าโกรธหนูนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
ก็โดนบีบแล้วก็ต้องคืนหลังมาครับบอลของไต้หวันเปิดไปทางซ้าย
โอ้ทำไมมันต่อ อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
โอ้จังหวะโฉบขึ้นโหม่งแต่ไม่
ท่านผู้ชมจ๋า
ยังไม่
อ๋อขึ้นมาได้ครับไปกันต่อเลยครับ
บอลออกหลังไปเลยนะครับ
I believe I can fly I believe I can touch the sky I believe I can die
กลายเป็นลูกตั้ง เตะของทีมชาติไทย มาแล้วครับ ว่า
โอ
น่าจะ
้
ปลดล็อกได้แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้นะครับ นักเตะของทีมชาติไทยครับธีรศิลป์ทวีชัย
อืมโอ้เจอกล่องเจอกล่อง ดูดูดู มีอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้เจอที่วางบนบ้านนี้ครับ
จะให้ได้ประตูของไต้หวันนะครับ
นะครับเราก็ เราก็ไปต่อเลยครับ
จังหวะทีเด็ดที่ขาดเลยครับ
ขุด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 
ก้าวนำ บอลให้ ธีรศิลป์ลูกเดียวไปแบบนั้น
นี่หล่อใช่ไหมครับ
บอลออกข้างไปนะครับจังหวะ
เดี๋ยวผมจะใส่หมวกนะครับ เพื่อปิดบังผมตัวเอง
มาของไทยแล้วก็เป็นทุ่มของ
ดูผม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 ดิ
ไต้หวัน
มันยังไงไม่รู้
ประตูที่ดูจะยากและเป็นประตูที่จะกดดันแต่สามแต้มเราได้มาแล้วนะครับ
นี่ จืด
ครับ
แต่ไม่มีอะไรต้องเร่งแล้วครับ
จืดโอ้ย โอ้ยทำไมมันขึ้นยากจังเลยเนี่ย
ไปครับ ตามจังหวะครับ
ขึ้นยากนะใช่ไหมโอเคครับทำลาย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 อืม
ไม่ว่าน่าจะเป็น ราชกิจนะ
โอ้ยเจริญแล้วครับท่านผู้ชม
ก็จะ
อืมสลามมาผมไม่อยากไปกับสลาม
อืมอาจจะเหมือนกับทางด้านของ
อืม
เอฟซีอาจจะ
ไปครับหนีสลาม
มาใครได้ บ้างก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ได้สัญญากันไว้ก็ได้ครับแต่ปกติเนี่ยก็คือ
นะครับ
ปกติจะเป็นฟุตบอล official นะ
อปฏิเทเทนะอปฏิเทเทนะ
ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ใครที่ ได้ของ
อปฏิเทเทนะนะครับ เราก็ไปต่อเลยนะครับท่านผู้ชม
รอบคัดเลือก
นะครับ
ใช้ใช้แล้ว ยี่สิบห้านาทีนะครับทีมชาติไทยนำไต้หวัน
นะครับ มีเสียงติดเข้ามานิดนึงนะครับ
สิบนาทียี่สิบเอ็ด
ก็ขออภัยด้วยเพราะถ่ายในรถครับ
ไทยก็ครองบอลต่อเนื่อง จังหวะจับทางซ้ายทวีเกิดฟลิปจับไม่อยู่แล้วโดนเตะอัดครับ ไต้หวันขึ้นมาบ้าง
ถ่ายในรถ
ทางขวา
ผมเราเป็นคนจนจุงเบย
จะแรงมากครับบอลออกไปวิ่งไม่ทันครับจังหวะนี้
น่ะเจออีกแล้วที่นี่
เลขเก้า
ที่ขุดที่ขุด
ออกมาอยู่ข้างสนามนะครับเมื่อวานนี้เพิ่ง
เรามาแทนอันนี้
เหมาจากปกได้หนึ่งรายการนั่นคือเกม
แปบแปบแปบเร็วเร็วเร็ว
ก็ มีความหมายไม่น้อยไปกว่ากันเลยครับ
เร็ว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 วันนี้เราต้องฆ่าโอเมนให้ได้ครับ แล้วค่อยจบคลิป
บอลกลางสนามครับ ไต้หวันโหม่งได้แต่ว่าเด้งเข้าไปหาในโซนของตัวเอง
ไปไปไป อ่าเจอแล้วครับ
เขาก็ช่วยกันแย่งมาครับเก็บได้เหมือนกันอ่าสุดท้ายอดุล
ทำลายทำลายก่อน ขอตัดไม้ทำลายป่า
แย่งกลับมาได้ ให้ออกทางขวา บอลอยู่ที่มงคล ปีดไปยังได้ครับโดนเบียดอยู่หนึ่งคนแต่มงคลยังมาครับริมเส้นฝั่งขวาสุดท้ายโดนจิ้มแล้วบอลออกหลังครับ
นะครับ ปักไฟ
เป็นเตะมุมครับของทีมชาติไทยฮะมงคลนี่ก็สไตล์ของเขาเลยครับ
อ่าปักไฟเยอะจุงเลย
ชาร์จพลังมาแล้ว
นะครับปักไฟ
พร้อมยิง
เตรียมอาวุธ ขอเตรียม มันมีครับ
ทีมชาติไทยชุดซีเกมก็เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับเมื่อเมื่อบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ
เลือดครับ อันนี้ครับ
ดูน่าจะแน่นเอียดเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในช่วงเจาะสนามบอลไทยนะ
แค่นี้แหละครับ นี้ครับเดี๋ยวเผลอกดครับ
แต่ว่าคงจะ
เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนอันนี้เป็น
ไม่ได้ลงมาอะไรมากหรือเปล่าเพราะว่าลีกกำลังจะเปิด
มุมแรงครับ
ใช่ครับคือคือจริงๆทีมเขา
ไม่มีเวลาเท่าไหร่
ไว้โจมตีระยะไกลแบบบังคับได้ครับนี่คือความสามารถของมุมแดงจู
ปล่อยให้แยกย้ายเลยนะครับในวันนี้ครับเพื่อที่พรุ่งนี้จะกลับไป ซ้อมกับสโมสรครับ
อูจ้า
เกมของไทยครับมาธีรธีรทร
อูจ้า อูจ้า
เท้าซ้ายมาในกรอบภูผาโดนโหมจับทิ้งออกมาครับ
อื ม
แล้วบอลหน้าศอกอ้าวไปเกือบจะเสียโอกาสครับอดุลเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษอีกที
หัวเท่ไหมล่ะครับมุมแรงนี่อันนี้อันนี้ก็เท่ครับ ฟัช อุ้ยนกมาพอดี
บอลค่อนข้างแรงครับแต่ธีรศิลป์ยังเก็บได้อ่าครับให้มาทางซ้าย
เดี๋ยวสิครับโอแมนเมื่อไหร่จะมืด
เก้าหกเก้าคอสเข้ามาในกรอบโดนโหมกัดแต่บอลยังอยู่ในกรอบเขตโทษของไต้หวันครับโอ้โหมงคลวิ่งไปแย่งสวยมาก
นะหกเก้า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 เจ็ดแปด
ให้มาที่ปกเก้าทีครับออกมาทางซ้ายธีรศิลป์
นะครับ ขอโทษนะครับท่านผู้ชม
ออกมา มงคลที่อยู่ทางซ้ายแล้วแม่โดนสกัดลูกนี้ไม่ฟาวครับผู้สินให้ฟาว
รอนานเนี้ยแป๊บนึงนะ เราทำอะไรดีเนี่ยตอนนี้
บอลยังไม่ออกนะครับไต้หวันเตะสกัดทิ้งขึ้นมา
โอเคครับ บอลท้าทายเล่นอุตตะ
อดุลจะแย่งแต่ว่าฟาวแล้วครับจังหวะ
อุ้ยเข้าหนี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 
สนใจครับ
อุ้ยหนีหนีหนี
ไต้หวันก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ
อุ้ยเข้าเข้าเข้า
เจ็บ
อุ้ยหนีหนีหนีอุ้ยเข้าเข้าเข้าอุ้ยหนีเอ้ย
ได้ครับเนี่ย
เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยรู้สึกเสียว
หมายเลขคู่นี่
เปลี่ยนหมายเลขสอง
ครับโอแมน
ใช่ครับหมายเลขสองเป็นหวังเล่ยครับ
เรียกได้ยัง
ตัวหลัก
เรียกได้ยังโอแมน
นั่นแหละครับหวังเล่ยลงมา
ยังเรียกไม่ได้อีกเหรออืม
แล้วก็หมายเลขสี่ครับ
นะฮะ
เว่ยฉวนลงมา
คลิป คลิปหน้าผมจะลงมาสำรวจถ้ำ นะครับคลิปนี้ก็ฆ่าโอแมนได้เรื่อยๆพอ
กราฟิกคือ เฉินฟูยังนี่ยังอยู่
ไอโอแมน
ซันติวินอยู่นะครับ
ไอ ไอ
แล้วก็ถ้าจะเกี่ยวข้อง
โอแมนไอไอไอเนี่ยนี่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 เนี่ย
การ แรกแต่ว่าดูไม่อยู่มาก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนมีการบาดเจ็บอะไรนะครับ เอาละครับแต่ไทยก็
เฮ้ยทำไมมันมันไปอยู่ข้างในเนี่ย
ลงมาแพ็กเกมในแดนตัวเองหมดเลยนะครับตรงนี้ให้ไต้หวันเป็นฝ่ายลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วเรา
เฮ้ยผมไปอยู่อะไรตรงไฟผม
มาใส่ดักจังหวะโต้กลับเอาละครับ
มันเป็นร้านแบบไหน
เงามาแล้วไอ้จะไฟเหรอ
เขาจะแต่งยังไงตัวเองครับ
มันเป็นร้านแบบไหน
ไฟเหรอ
จ่ายติดแล้วครับมงคลดักไว้ได้
ชาบูคืออะไร
อนุวัฒน์
จุบเลย
ให้ให้ไปทางขวา
อืมไม่ได้กินหรอก
ธีรศิลป์ครับมีเกิกฤทธิ์อาครับเกิกฤทธิ์เล็งยิงครับโอ้โหแต่บอลมันแรงแต่จะล้ำหน้าด้วยครับ
ไม่โอ้ย นะครับอือหืออือหือ
ครับ
อือหือเป็นการไฟที่แบบ
คือเห็น ตรงนี้เรายังไม่เห็นบอลแบบนี้นะครับบอลที่สอดมาจากกราบ
อันนี้มากครับ คือแบบผมจะตายอ่ะ
ด้าน มาแล้วครับเกิดจากลูกได้ประตูขึ้นนำนะครับ
กินก่อนครับกินก่อน ตอนนี้เราต้องเน้นโจมตีระยะไกลครับ
แบบนี้จะ ง่ายๆนะครับคือ
เฮ้ยเครื่องแหลกจุงเบย
เน้นแพ็คเกมของตัวเองเลยครับ
เฮ้ยอย่าแลกอย่าแลกอย่าแลก
รับสามแต้มเท่านั้นนะครับที่เราต้องการ
อืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็อาจจะยังไม่เหมือนทีมชาติไทยมากนักในในช่วงแรกแบบนี้นะครับแต่ถ้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมตายแน่เลย
เราเปิด แน่นได้เป็นสองได้เป็นสามนี่ก็ เรียกว่าประตูไปเลยครับ
ผมตายแน่เลย
มาครับบอลทางขวาแม่จังหวะให้
โอ้ย โอ้ยอย่าตบสิ
ให้แรงไปหน่อยครับ
โอ้ย
จังหวะต่อบอลต่างๆนานาก็ยังมี
นี่โอ้แมน เราเราต้องฟันมือมันก่อนครับ เพื่อจะได้ไม่สะดวก
นะครับ
สะดวกต่อการฆ่าเอือเฮ้ยหนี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 
มาของไต้หวันก็ไปเสียบอลครับ ไทยยังครองบอลได้อย่างต่อเนื่องครับตรงกลางมีเยอะอยู่
นี่ นี่
วัดนะครับ
จะตายอยู่แล้วโดนอีกนิดเดียว โดนอีกนิดเดียวจบเลย นั่นไง
มีการขยับไปอยู่
ได้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย see you again เยเฮลแล้วเจอกัน
มาครับบอลเก้าไทยมา
นะครับบ๊ายบาย